พรรคภูมิใจไทยไม่มีนโยบายทำให้พี่น้องประชาชนแตกแยกกันนะครับพรรคภูมิใจไทยจะไม่แก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเพื่อเป็นประเด็นให้พี่น้องทะเลาะกันนะครับ
พรรคภูมิใจไทยพูดและทำพลัสทำได้จริงทำได้เร็วทำได้เลย
พรรคภูมิใจไทยมีนโยบายซึ่งพี่น้องประชาชนได้เห็นประจักษ์สวัสดีนะครับพี่ชายครับ ผมชัยยันต์ ผลสุวรรณ์นะครับสวัสดีครับพี่สาวครับพรรคภูมิใจไทย มีนโยบายด้านความมั่นคงซึ่งพี่น้องเห็นประจักษ์แล้วว่าทำให้ประชาชนทุกคน มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับยืนเด่นเป็นสง่าใน เขตอาเซียนหรือ ในสังคมโลกนะครับว่าทหารของชาติเราป้องกันอธิปไตยได้อย่างสุดยอด มีกำลังรบที่ ดีที่สุดนะครับในระดับ top five ของโลกนะครับพรรคภูมิใจไทยโดยผมนายชัยยันต์ ผลสุวรรณ์เบอร์สิบ ขอมาประชาสัมพันธ์เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้โปรดพิจารณาใช้ดุลพินิจที่ดีเพื่อความมั่นคงของประเทศนะครับ เพื่อเลือกพรรคภูมิใจไทยและนายชัยยันต์ ผลสุวรรณเบอร์สิบนะครับ นายชัยยันต์ ผลสุวรรณเบอร์สิบ เป็นคนจังหวัดปทุมธานีนี่เองนะครับอยู่คลองแปดลำลูกกานะครับอยู่วัดธัญผลวัดดอนใหญ่นะฮะซึ่งมีท้าว เวสสุวรรณที่ชาวบ้านนับถือเยอะแยะเลยนะครับ ผมนายชัยยันต์จบกฎหมายนะครับและจบในติบัณฑิต ฝากพี่จุ๋มด้วยนะครับน้องยันมาหานะครับพี่จุ๋มครับน้องยันมาประชาสัมพันธ์เบอร์สิบพรรคภูมิใจไทยนะครับพี่จุ๋มครับสวัสดีครับพี่จุ๋มครับ พี่จุ๋มครับสวัสดีครับพี่ชายครับพี่ยันครับพรรคภูมิใจไทยมีนโยบายแก้ปัญหาเศรษฐกิจ แก้ปัญหาเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมและชัดเจนพรรคภูมิใจไทยมีบุคลากรซึ่งเก่งกล้ามีความสามารถมีความรู้มีประสบการณ์นะครับไม่ว่าทางด้านกระทรวงพาณิชย์ก็ตาม
ชัยยันต์ ผลสุวรรณเบอร์สิบ เบอร์สิบเขตห้ากาชัยยันต์ ผลสุวรรณ พี่น้องคูคตกาชัยยันต์เบอร์สิบพี่น้องลำสามแก้วกาชัยยันต์เบอร์สิบพี่น้องหลักหกกาชัยยันต์เบอร์สิบพี่น้องบ้านใหม่กาชัยยันต์เบอร์สิบ ชัยยันต์ ผลสุวรรณเบอร์สิบ ชัยยันต์ ผลสุวรรณเบอร์สิบ ชัยยันต์ ผลสุวรรณเบอร์สิบ เบอร์สิบเขตห้ากาชัยยันต์ ผลสุวรรณ